เช็คเลย 9 อาการเหล่านี้นะคะ มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานที่คุณไม่ทันรู้ตัวก็ได้นะคะ โรคเบาหวานนะคะเป็นโรคที่เกิดจากการ น้ำตาลในร่างกายของเรานะคะ มีมากเกินความจำเป็นนั่นเองนะคะ และในปัจจุบันนี้นะคะก็มีแนวโน้มว่าโรคเบาหวานจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า 9 อาการที่บ่งชี้ว่าเราเข้าข่ายการเป็นโรคเบาหวานนั้นมีอะไรมั่งนะคะ 1 ก็คือว่า ปัสสาวะบ่อยผิดปกตินั่นเองนะคะ 2 ปวดศีรษะนั่นเองนะคะ 3 น้ำหนักตัวลดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุเลยนะคะ 4 ก็คือว่าอ่อนเพลียไม่มีแรงนะคะ เหนื่อยง่ายนั่นเองนะคะ 5 ก็คือว่าคอแห้งนะคะ กระหายน้ำบ่อย ผิดปกตินั่นเองนะคะ 6 ก็คือว่ารู้สึกชานะคะ บริเวณปลายนิ้วมือแล้วก็ปลายนิ้วเท้าเราด้วยนั่นเองนะคะ 7ก็คือว่าหิวบ่อยนะคะ กินจุมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ 8 ก็คือว่าวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้นะคะ 9 ก็คือว่า สายตาพร่ามัวนั่นเองนะคะ ปัจจัยเสี่ยงนะคะที่จะทำให้เกิดเป็นโรคเบาหวานนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นพวกโรคอ้วนนะคะ แล้วก็โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเส้นเลือด สูงนะคะ หรือว่าผิดปกตินั่นเองนะคะ แล้วก็รวมไปถึงว่าคนในครอบครัวนะคะมีประวัตินะคะการรักษาโรคเบาหวาน มานั่นเองนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการเป็นโรคหัวใจนะคะ หรือว่าโรคหลอดเลือดนั่นเองนะคะ ปัจจัยเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าเกี่ยวกับโรคแทรกซ้อนนั่นเองนะคะ ก็จะนำพาไปสู่เรื่องการไตเสื่อมหรือว่าไตวายนะคะอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ บางทีอาจจะลามไปถึงดวงตาด้วย ก็เช่นเดียวกันนะคะ